จังแป้งแป้งแป้ง
เฮ้ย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 
ผมหน่อยแลนอยู่แต่ว่า
อะไรล่ะจุ๊บจุ๊บน้องมึง
แล้วประหยัดกระโดด ไอ้แต่หน่อยนะ
อืม
จุ๊บจุ๊บหน่อยมึงน้อยแต่แข็งแรงมึงขี้ผูเพิ่นไปหยังเอาป่องคือน้ำโม่ละพุ่น ขี้ผูไข่อ่องลองล่ะ
เออไปด้านน้ำสายหน่อยเขาได้โม่เขาเปลี่ยนเลยได้
น้อยกะสร้างเถอะว่าตาแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งก็เอาละ
ไปกินมัมมัมมัมอะไรอย่าไปกวนน้องเด้อให้น้องกินมัมมัมก่อน
เดี๋ยวเก่งเถอะวะพี่นโม
ถึงบ่เลย
ฮะ
สองถึง
ถึง
ขา
ว่าถึงหล่าสิใหญ่ปานนี้ติพุ่น
เขาข้อเขาเนี่ยขาเนี่ย
นั่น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 ไปหลอดต้องเขา
จะรุดใต้ท้องเขา
แม่แม่ดึงเสียกดีดีดึงลูกออกไง
เอ้ยดึงเตี่ยวเดียวก้าวขาขามเลยไป
พุ่นพุ่นเพิ่นเจ็บนมบ่ได้ว่าให้ลูกกิน
เปลี่ยนขาง
เปลี่ยนข้างกิน
เออพุ่นน่ะเด้อกินโชว์เลยว่าข่อยกินบ่ถึงจังไดน่ะ <laughs> กินโชว์เลยผู้ใดว่าข่อยเหียนเยอะว่าซั่น
กินเถอะกินได้
รู้จักสาวเหียนบ่นี่
ตากระโปรงเนี่ย ตากระโปรง
เดินมาไกลแล้วเพิ่มพลังค่ะ
มึงตูดเพิ่นนี่
ดึงชุดได้นี่ตากระโปรงยัง
กินนมโชว์ผู้บ่าว
อย่าดึงสุดน้องเด้อ
กินนมโชว์ผู้บ่าวนะโม่ลูก
สายมันอันมันสายยืดมันเลยหลุดไว้มันมันเลือด พอย่างบ่ได้ย่างธรรมดาหน่อยย่างสวนเข้าอยู่กันก็ดุดสายดุดตัว
ธรรมดาโอ้ยหิวหิว เติมพลังก่อน
แม่ได้ยินเสียงพี่ปีบอก
<laughs> อยากที่ไหนบุ
โอ้ยเห็นน้องกินนมแล้วก็อยากน้ำน้องโอ้ย
อยากกินนม
โอ้ยเฒ่าแล้ว
หลายไงแล้ว
อยากกินนมอยากกินนม
ไงแล้วไงแล้วไงคือพี่ปีแล้ว
เป็นบ่าวแล้วโอ้ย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 เบิ่งทั่วเอาน้อง
ห้ามขั้วสุดน้องเด้อเสียมเบิ่งเด้อ
ก็ได้ ทักทายกับเมตาย
เออ
ทักทายแม่ตายแล้ว
เออจุบแม่ตายเอ
อะไรกินบ่ได้อะไรใหญ่แล้วให้น้องกินแม่ตายว่า
อ เออหมกหอมหมกหอมหมก
ให้น้องกินให้น้องกินคนจริงคนจริง
ก็จับเปิดแล้วที่ตกไปเลย
เอ๊ะอยากหูผมกับหูกันต่อเรื่องโทรศัพท์นี่
เปิดไว้เลย
คุณหมาห้องหาอะไรไม่ใช่สม
เออห้องอยู่หันละ
มาเล่นน้ำน้องก่อน
แขกมาบ้านแขกมาบ้าน
แขกว่าบ้าน แขกมาบ้าน
ไปหาน้องแล้วงอนงอนแล้วนี่
ว่ายังนี่ไปหมอไปยังแต่ท้องรถรถไหลเหยียบไปเลย
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้วนี่
โอ้
ไปไม่ได้แล้วสามวันพระ
ไปหาน้องน้องอิ่มแล้ว
น้องอิ่มแล้วโอ้ยเสียง
ต้องขี้ขึ้นมือ
หมุนหมุนหมุนเออเดี๋ยวหมุนมาสุดแล้ว
เดี๋ยวเก่งๆก่อนพี่สิไปเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้
กูมือแล้วเนาะ
ไป
พี่สิไปเฮ็ดงานก่อนเด้อล่ะ
อ๋อพี่น้ำหมดไปงานไป
พี่บ่ทันได้ไปหาเลย มีแต่น้องมาหา
ไป
ช่วงนี้พี่น้ำโมยากเสียงานหลาย
ไป
แม่นงานหลาย <laughs> บ่มีเวลาไปหาหมู่เลย
พูดอะเนี่ยหน่อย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 ทักทายเขา
นโมว่าอย่างไรนโมว่า ดึงโบพี่เด้อ
ดึงบัวน้องเด้อ
เออเนี่ยหน่อย
อ้วนเอ้ย
ดึงดอก
ทักทายเขา
อ้วน
เขาเก่งแล้วเอา
ปะ
เออตัวเอาหัดหัดเอาน้องเร็ว
เอาน้อง
หัดเอาน้องเร็วๆหัดเอาน้องไว้เออ
ไปบ้านป้าไปเอาเลี้ยงน้องพี่ปีสายจวดอย่างเดียวย่าง
แต่ให้ตายจังหน่อยนะ แล้วก็แต่งที่จังหน่อย
หัดเอาน้องหัดเอาน้อง เก่งเก่งเก่ง
ต้นไม้เด้อพ่อใหญ่เสม
เออ จากกัน
จ้าอะละจุ๊บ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 ถือถือถือ เก่งเดียวเก่งเดียวบ่ยันน้อง บ่ยันน้องน้อยเลย
โอ้ยพี่ห้องหาโอกโอกอยู่คุณ
เป็น
ได้กินดิ
ได้กิน ห้องตั้งแต่ยังโอ้ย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 ของแม่ตายได้นั่นบ่แม่นแม่โม
<laughs> สิดูดเขา <laughs> สิจอบเขาเต้าน้องโอ้ยของน้องของน้อง
อุ้ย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 
อ่าเสียบเบิ้งเสียบเบิ้ง
อย่านะ
คือกันบ่
ขาไม่ตายให้เอาเอาลองเบิ้งเออ
เช็คก่อนเช็คก่อนมีน้ำโอ้ยน้ำลายไหล
โอ้ยยังบ่ทันลืมเลยนี่
น้ำลายไหล
เดี๋ยวคือกันกับมวยปีกที่ละเอาไก่ที่ละกัน
บ่ เตรียมมาบ่ได้
โอ้
ยังบ่ลืม
ยอย่า
ขอแน่
ยังบ่
ไปดึงของ
ขอแน่
ลืม
น้องอุ้ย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 
ขอไปเบิ้งเสียม ขอไปเบิ้งถอยถอยอาโม่เบิ้ง
ถอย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 
ไป
น้องเพิ่นก็อยู่ดีดียืนนิ่งคักเลย
ถอยกับเขาเต้าได้เลย
เออ
เอ้
อีลาอีลาไอ้พี่กินได้ลา
ยเว้ยเว้ยอะไรของน้อง
โอ้ยพ่อใหญ่เต็มเหยียบส้นกระโปรงอีกล่ะ
ของน้องของน้องโอ้ยอดไว้อดไว้อะไรมันกินบ่ได้ เขาเต้าผู้ใด
แม่สิเหยียบส้นได้นั่นเอาออกมาเอาออกมา
ระวังเมตาย ตีหัวเด้อ
แม่สิเหยียบส้นแม่สิเหยียบส้น
เต้าผู้ใดก็บ่ได้เลือกเลยเห็นแต่มักแล้วนี่บ่ได้เลือกเลยนะโมนี่
ได้จักเดือนเหรอ
โอ้ยอยากอยากอยากนมเขา
สองเดือนกว่าวันที่สิบห้าจะค่อยถึงสาม
โอ้ย
หิวแห้ง
อาลาเป็นบ่าวแล้วลูก
หน่อยหน่อยยังแข็งแรง
หิวแห้งอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
ไว้ให้น้องกินตาน้องบ่ทันได้ใหญ่
โอ้สงสัยสิขอน้องแล้วว่าพี่ดูดเนี่ยเด
ต้นไม้ใด
ก็
้อว่าซั่น
อุ้ย
ก็ออกมาว่าอย่างนี้ตัวนี้จริง
ลาดูด
ขาเงา
ลาดูดบ่ได้
ไอ้ตัวนี้เนี่ย
โอ้คุณ
ว้าย
โอ้คาบเลยล่ะ
ครับการกล้วย
ลูกเขาไม่รอดเลย
โอ้ย
นี่สร้างก้านกล้วยเด้อบัดนี้บ่แม่นไม้ก้านกล้วย
กินบ่ได้กินบ่ได้
ฮะ
เป็นบ่อยกันด้วย
สร้างก้านกล้วย
เออ ดึง ซึ่งรวยดีแผลแน่นอน
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่านะอย่านะ
เออ
บ่เฮ็ดออก
ผสมกันกับแม่เลย
ดู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวแม่ตายสิมาเลี้ยงไหม
ไป
ให้น้องกินก่อนเปล่าไง
จ้าป้าลูกป้าบัดนี้พี่กับ
ไปตัดหญ้าต่อ
จ้า
น้องกลับก่อนเด้อ
ตัดต่างหญ้า
คร
น้อั
บ
เดี๋ยวมาเล่นไหม
งกลับก่อนเด้อ
เฮ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว้มาหาไหม
ย
ไวไวบ่น้อน้องไปแล้วเนาะ
สิได้นมเด้นะโมว่า
ไปดันดาบไป ดันตูดไป
สิได้นมเด้ไปแล้วค่ะไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วนี่
ปุ่นปุ่นจะค่อยๆมาปุ่น
ไปไปคนจริง